เตรียมเฮพรุ่งนี้เงินเข้าเช็คเลย เก้า กรกฎาคม หกสิบสี่ กลุ่มนี้เตรียมรับทรัพย์ สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารข่าวดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่จะได้รับเงินใช้กันในวันพรุ่งนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เตรียมรับทรัพย์กันนะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารว่าเป็นกลุ่มไหนนั้นท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินในส่วนตรงนี้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะมาแล้วมาตามนัดเตรียมโอนเงินพรุ่งนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กดเป็นเงินสดใช้ได้ สำหรับโครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเป็นนโยบายที่ให้เงินผู้สูงอายุในทุกๆเดือนนะคะ เพื่อช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุหลายคนนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วนะคะ แต่ละเดือนนะคะ ทำไมนะคะถึงได้รับเงินไม่ตรงกันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เกิดจากทางภาครัฐนะคะ จะจ่ายเงินผู้สูงอายุให้ในทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือนนะคะ ซึ่งถ้าวันที่ สิบ ของเดือนนั้นๆ ตรงกับวันหยุดนะคะ รัฐก็จะเลื่อนนะคะ การจ่ายเงินเป็นวันก่อนวันที่ สิบ นะคะ ซึ่งในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็ตามนัดคือจะโอนให้ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะและสำหรับเงินผู้สูงอายุนะคะ บางท่านอาจยังสงสัยนะคะ ว่าทำไมผู้สูงอายุแต่ละท่านได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่เท่ากันนะคะ ทั้งนี้นะคะเป็นมติของทางภาครัฐค่ะ ซึ่งเห็นชอบให้จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายเดือนแตกต่างกันออกไปนะคะ ในแต่ละช่วงอายุเป็นแบบขั้นบันไดดังนี้นะคะ ก็อายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีนะคะ ก็จะได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อย บาทค่ะ อายุ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทค่ะ อายุ แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีนะคะ จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทค่ะ และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ จะได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทค่ะ และก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมทางช่องนะคะถึงได้มาอัปเดตข่าวสารในทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งก็เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ทางช่องนะคะมาแจ้งข่าวสารทุกข่าวสารนะคะสำหรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินในส่วนตรงไหนนะคะ ทางช่องก็มารายงานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มาแจ้งข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุนะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ